Sector โรงพยาบาลยังโตอยู่ประมาณ 10% แต่พอในเดือนกุมภามีนาเนี่ยที่โควิดเริ่มมาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามัน panic นะตัวเลขเราตกลงไป 20-30% เกือบ 40% ในปี 22 ที่ผ่านมาเนี่ยก็กลางปีละเราก็เติบโตอยู่แต่คนไข้ก็ไม่ได้ล้นหลามเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่ารัฐบาลไม่ช่วยชำระเงินละ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณเดือนกันยานะครับเราก็เริ่มปรับปรุงเริ่มตั้งตัวเริ่มเข้าใจในโควิดว่าเราต้องอยู่กับโรคนี้ยังไงก็มีการเตรียมแผนงานภายในโรงพยาบาลทั้งคุณหมอทั้งทีมงานแล้วก็จัดพื้นที่สร้างความปลอดภัยความเชื่อมั่นให้กับบุคลากรและคนไข้ที่จะมาโรงพยาบาลทำให้คนไข้เริ่มกล้าเข้ามาเพราะความเจ็บป่วยมันรอไม่ได้ในปี 21 ตัวเลขก็ดีมากเลย เพราะหนึ่งรัฐบาลเองก็ให้เอกชนเข้ามาร่วมและช่วยเหลือในการรักษาโควิดซึ่งไปเบิกรัฐบาลได้มีเรื่องของเจอจ่ายจบก็ทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ต้องจ่ายเองเพราะมี third party จะเห็นว่าตัวเลขไม่ใช่เฉพาะสินแพทย์หรอกทุกโรงพยาบาลก็เติบโตในปี 22 ที่ผ่านมาเนี่ยก็กลางปีละเราก็เติบโตอยู่แต่คนไข้ก็ไม่ได้ล้นหลามเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่ช่วยชำระเงินละส่วนใหญ่ก็คนไข้ช่วยเหลือตัวเองหรือมีประกันจะถามว่าสินแพทย์นี้เติบโตไหมก็ยังเติบโตอยู่รวมทั้งโรงพยาบาลใหม่ๆที่เราเพิ่งเปิดไปด้วยก็เติบโต มันต้องแยกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่โรงพยาบาลที่สร้างมานานละเอาเป็นว่า10ปีขึ้นไปฐานคนไข้เราก็ใหญ่เพราะฉะนั้นการเติบโตก็อยู่ระดับประมาณสัก 8% แต่ถ้าโรงพยาบาลที่เราเพิ่งเปิดอยู่ประมาณสัก 5-6 ปีพวกนี้ก็จะมี 10-15% ส่วนโรงพยาบาลที่เราเพิ่งเปิด2ปีหรือ1ปีเนี่ยฐานคนไข้ยังน้อยอยู่เพราะพวกนี้จะโตระดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 10% ที่ผ่านมา 2 ปีเราเพิ่งเปิดโรงพยาบาลไป 3 โรงคือที่สินแพทย์ศรีนครินทร์สินแพทย์ลำลูกกาแล้วก็สินแพทย์ที่กาญจนบุรีในสิ้นปีนี้เราก็จะเสร็จอีกโรงพยาบาลหนึ่งจะเปิดต้นปีนี้ละที่นครปฐมแล้วเราตอนนี้เราก็เริ่มสร้าง medical complex คงจะเสร็จภายในอีก 3 ปีระหว่าง 3 ปีนี้เนี่ยมีแผนในการที่จะก่อสร้างอีกประมาณสัก 2-3 โรงทั้งหมดเนี่ยมันต้องรอใบอนุญาตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง EIA สิ่งแวดล้อมเพราะถ้าใบอนุญาตทยอยออกเราก็จะทยอยสร้างซึ่งเราคิดว่าเราจะมีโอกาสสร้างสินแพทย์ที่รังสิตคลองสามเราจะมีโอกาสสร้างสินแพทย์สาทรนางลิ้นจี่แล้วเราก็คงมีโอกาสที่จะสร้างที่สินแพทย์อุบลราชธานี ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆแต่ธุรกิจโรงพยาบาลมันลงทุนเยอะอย่างที่บอกอะโรงหนึ่งก็ 1,000-2,000 ล้านบางโรงถึง 3,000 ล้านโรงใหม่ๆที่เพิ่งเปิดกันเยอะแยะเลยนะครับที่ไม่เคยทำโรงพยาบาลกันแล้วก็มาเปิดเนี่ย 4-5,000 ล้านทั้งนั้นเลยเขาอาจจะมีตังค์เยอะแต่ของเราจะเลือกลงทุนอยู่ในระดับ 2,000 ล้านเพียงแต่ว่าที่ medical complex นี้เองเพราะมันเป็น flagship ของเราเราก็เลยลงทุนเยอะแล้วก็ติดสถานีรถไฟฟ้าเพราะสเกลของเราก็จะอยู่ประมาณสัก 100-200 เตียงแล้วก็ค่อยๆเติบโตแต่เราก็จะเผื่อที่ดินไว้ในการที่จะขยายงานได้ ก็อย่างที่บอกครับเราก็ตั้งเป้าว่าโรงหนึ่งก็ควรจะขายได้สัก1,000 ล้าน ตัวผมเองก็เรียนรู้กับธุรกิจนี้แต่โชคดีที่เรามี partner ที่เป็นกลุ่มโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นรามคำแหงวิภาวดี เราก็ร่วมลงทุนกับเขาเขาก็ร่วมลงทุนกับเราเพราะไอ้ตรงแชร์ความรู้ระหว่าง med กับ non-med มันก็ได้2อย่างอาจจะเป็นข้อดีของสินแพทย์ที่สำคัญคือเราเลือกลงทุนใน asset ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย 4P อ่ะ P สำคัญที่สุดคือ P place เพราะการเลือก location นี่มาก่อนแต่ต้นทุนของที่ดินเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมการไว้ก่อนมันก็จะแพง ในบางโปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับเราเลือกที่จะมีกลุ่มแพทย์ท้องถิ่นหรือกลุ่มแพทย์ใกล้เคียงมาเป็น partner ที่ผ่านมาเราไม่ได้เปิด partner ใหม่แต่เราเสนอบอร์ดว่าเนื่องจากเราขยายงานอยู่เยอะเราอยากมีคนที่มีความรักในการที่จะเป็นผู้ประกอบการและมีส่วนร่วมในการลงทุนเราก็เลยเลือกบุคลากรทางด้านแพทย์ในพื้นที่เข้ามาถือหุ้นด้วยถ้ามีแนวความคิดเดียวกันสำคัญคือต้องมีแนวความคิดเดียวกันในนโยบาย concept เดียวกับกลุ่มโรงพยาบาลสินแพทย์เราก็เปิดรับซึ่งอันนี้ก็มีเพื่อนๆน้องๆเยอะ สินแพทย์ทั้ง7แห่งเนี่ยนะครับก็จะมีสินแพทย์โฮลดิ้งก็ถือหุ้นทุกที่แต่บางที่ก็มี partner ไม่ว่าจะเป็น landlord หรืออาจจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลที่เราเป็น partner กันมาตลอดภาพรวมปีที่แล้วเราขายได้ประมาณ 7,000 ล้าน หน้าที่ของผมเนี่ยเป็นประธานบริหารเนี่ยเราต้อง weight 3อย่างไปพร้อมกันอันที่1ก็คือผู้ลงทุนต้องไม่เสี่ยง 2. ผู้ร่วมงานแพทย์พนักงานทุกคนต้องมั่นคงมีความสุขได้ผลตอบแทนที่มีค่าเฉลี่ยไม่น้อยกว่าตลาด 3. คนไข้ที่มารับบริการการคาดหวังสูงมากโดยเฉพาะญาติคนไข้มากกว่าคนไข้อีก มันแลกด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นตามความต้องการแต่เราเนี่ยต้องทำเป็น economic of scale